สวัสดี Youpiker ทุกคนนะครับ สวัสดี FC ด้วยนะครับ ทักทายกันตอน ดึกๆหน่อยนะครับ วันนี้ 5 ทุ่ม 3 นาทีครับ ก็ไม่ใช่อะไรก็ยังทำงานแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับ กลุ่มไลน์สมาชิกอยู่นะครับ ตอนนี้ถ้าใครรับชมผ่านช่อง YouTube ก็สามารถที่จะ กดแชร์ กดไลค์ Subscribe นะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข้อมูลอัปเดตนะครับ คืนนี้5 ทุ่มก็ยังอัปเดตข้อมูลกันอยู่ เพราะว่า คืนนี้มีข่าวดีครับ เพราะว่า Youpiker เราจะมีรายได้นะครับ ก็คือเงินจะเข้า บัญชีคืนนี้นะครับ น่าจะหลังตี 1:30เป็นต้นไปนะครับ ก็ Youpiker ที่แชร์หรือว่าทำงานมาตลอดทั้งสัปดาห์ก็จะได้หายเหนื่อยกันครับ อย่าลืมกดเข้าไป ดู ตัวเลขค่าคอมมิชชั่นในบัญชีของตัวเองนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเลขนี้มันเข้ามา คือสัปดาห์ที่แล้วเงินมันไม่ได้เข้าเนาะเพราะว่ามันติดวันหยุดช่วงสงกรานต์ทาง Youpik ก็เลื่อนมาเข้าบัญชีให้กับเราเป็นวันจันทร์ แล้วก็อีกทีก็คือจะเข้าวันพุธนะครับ ก็เป็นปกติเพราะว่า Youpiker เราก็จะมีรายได้เข้าทุกสัปดาห์อยู่แล้ว ก็คือทุกวันพุธถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ หรือถ้าไม่มีวันหยุดมาคั่นนะครับ ระหว่างนั้น แล้วก็คืนนี้ก็เป็นวันปิดยอดนะครับ ทุกวันอาทิตย์ก็คือเที่ยงคืนจะปิดยอดกันนะครับ โอเค เราเข้ามาดูกัน ในส่วนที่เป็นของ สินค้า Youpik Choice นะครับ Youpik Choice 299 ตัวนี้โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 16 จนถึง 30 เมษายนนะครับ เพื่อให้ คนที่สนใจอยากจะสร้างรายได้กับ แอป Youpik สามารถที่จะอัปเกรดในราคา 299 ได้ 299 ได้ทั้งสินค้านะครับ ได้ทั้งของได้ทั้ง สิทธิ์ในการที่จะแชร์สินค้า เมื่อเราช็อปสินค้า 299 แล้ว ในครั้งต่อไปนะครับ เมื่อเราช็อปสินค้าจากแอป Youpik เราจะมีรายได้คือมีเงินคืนเข้ากระเป๋าทุกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราแชร์สินค้าจากแอป Youpik ซึ่งมีสินค้านับล้านรายการออกไปแล้วมีคนช็อปจากลิงก์ของเรา เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นแบบ ไม่จำกัด คือเราแชร์มากมีคนช็อปหรือคนสนใจซื้อกับเรามากเราก็ยิ่งได้ค่าคอมมิชชั่นมากตามไปด้วยนะครับ มาดูสินค้าในหมวด ต่างๆก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากมากขึ้น เพราะว่ามันมีการอัปเดตสินค้าใหม่ๆเข้ามา จะเป็นพวกสเก็ตบอร์ดเป็นอะไรพวกนี้ที่เป็นของวัยรุ่นน่ะเยอะครับ เสื้อผ้าฤดูร้อนของใช้ในบ้าน โดยเฉพาะช่วงโควิด ของใช้ในบ้านจะขายดีมาก โอเค เดี๋ยวเราเลื่อนไปดูในส่วนที่เป็นรายได้นะครับ เข้ามาเมนู Youpiker นะครับ ถ้าใคร ยังไม่เห็นก็คือมันจะอยู่ตรงข้างล่าง ตรงนี้ตรงกลางนะครับ ปุ๊บเรากดเข้ามานะครับ เพื่อเข้าไปดูรายได้วันนี้ โอเคนะครับ มูลค่าของคำสั่งซื้อวันนี้อยู่ที่ 13,000 นะครับ 13,325 นะครับ 37 สตางค์ค่าคอมมิชชั่น อยู่ที่โอ้ตัวเลขสวยมากนะครับ 333.17 นะครับ ก็เป็นรายได้ของวันหยุดครับ ไม่ได้ทำงานแต่ก็ยังมีรายได้ แค่เราแชร์สินค้าหรือเชิญเพื่อนโหลดแอป ให้เพื่อนช็อปสินค้านะครับ จากแอป Youpik เวลาที่ให้เพื่อนโหลดแอปนะครับ อย่าลืมเอารหัสคำเชิญของเราให้เพื่อนด้วย หลังจากนั้นเมื่อเพื่อนช็อปสินค้าผ่านแอป Youpik เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเพื่อนสนใจอยากจะมีรายได้เหมือนกันกับเราก็ให้เพื่อนที่จะกดช็อปสินค้าในหมวด Youpik Choice นะครับ หมวด Youpik Choice ตัวนี้ก็คือ ปกติราคา 999 ถ้าเราดูในเมนูของ Youpiker สินค้า Youpik Choice จะอยู่ที่ 999 ถ้าเราแนะนำเพื่อนเราจะได้คอมมิชชั่นอยู่ที่ 581 บาท นี่คือตำแหน่งของ Ultimate หน้าจอนี้เป็นของแอดมินนะครับ ซึ่งมันก็จะสูงหน่อย แต่ว่าถ้าเราเพิ่งอัปเกรดแล้วเราแนะนำเพื่อนเราจะได้อยู่ประมาณ 250 นะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเราอัปเกรดเป็นตำแหน่งซูเปอร์เมื่อเราแนะนำเพื่อนให้ช็อปสินค้าหมวด Youpik Choice เราก็จะได้อยู่ประมาณ 300-400 กว่าบาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสินค้า ถ้าเป็นสินค้าทั่วไปนะครับ เราก็ดูตามสินค้าแต่ละตัวก็จะไม่เท่ากัน อย่างตัวที่เป็นโทรศัพท์มือถือเราจะได้เงินคืนอยู่ 42 บาท ถ้าเราช็อปเองก็ได้ 42 บาทครับ เราแชร์ลิงก์ของสินค้านี้ออกไป แล้วมีคนสั่งซื้อจากลิงก์ของเรา เราก็จะได้ 42 บาท มีคนช็อปกับเรา 10 คนจาก 42 บาทก็จะกลายเป็น 400 ทันที แล้วถ้าเราแนะนำเพื่อนเราก็จะได้อีก 200 400บวก200 ก็เป็น 600 แล้ว เป็นการหารายได้แบบง่ายๆผ่านช่องทางออนไลน์ หาจากที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ช่องทางแบบนี้ เพราะว่าแค่เราใช้มือถือเครื่องเดียวแล้วมีแอป Youpik และมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง ทุกคนมีมือถือหมด วันนี้ถ้าเราบอกให้เพื่อนโหลดแอป แล้วช็อปสินค้าจากแอป Youpik เพื่อนจะมีรายได้ เพื่อนจะมีเงินคืน เพื่อนจะได้ค่าคอมมิชชั่น ใครๆก็อยากมีรายได้ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นอกจากเรามีรายได้แล้ว เราก็ต้องส่งต่อรายได้ให้กับคนอื่นด้วยนะครับ ยิ่งส่งต่อมากก็ยิ่งได้มาก เพราะ ถ้าเผื่อเพื่อนช็อปหรือเพื่อนแชร์สินค้าออกไป นั่นก็คือรายได้ที่จะคืนกลับมาหาเราหาคนที่เป็น คนที่แนะนำเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราต้องทำคือให้อัปเกรดตัวเองเป็น Youpiker นะครับด้วยการช็อปสินค้าหมวด Youpik Choice ในราคาเพียงแค่299 เท่านั้นเอง299 เท่านั้นเอง แอดมินจะชี้ให้ดูนะครับแค่299เท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมปกติเราจะอัปเกรดต้อง ช็อปสินค้า Youpik Choice ในราคา999ซึ่งเป็นราคาปกตินะครับแต่ว่าตอนนี้คือทาง Youpik เรา กลับมาให้ช็อปในราคา299เพื่อเป็นการฉลองช่วงเทศกาลสงกรานต์และเป็นช่วงที่ โควิดด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่เราจะสร้างรายได้ในมือถือหรือสร้างรายได้เมื่อเราอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็ได้ ด้วยการอัปเกรด299ถือว่าเป็นราคาอัปเกรดที่ถูกมากๆเรายังได้สินค้าด้วยและยังได้สิทธิ์ในการที่จะแชร์สินค้าตลอดชีพไม่มีหมดอายุเรา ช็อปสินค้าแค่299ครั้งเดียวครั้งแรกเท่านั้นแล้วสามารถที่จะสร้างรายได้รับเงินคืนทุกครั้งเมื่อเราช็อปสินค้าด้วยตัวเองรับค่าคอมมิชชั่นเมื่อเราแชร์สินค้าจากแอป Youpik แล้วมีคนสั่งซื้อสินค้าจากลิงก์ของเรานี่คือรายได้นะครับ เราย้อนกลับไปดูในส่วนของกลุ่มไลน์วันนี้ แอดมินเพิ่งอัปเกรดตัวนี้ให้ครับเดี๋ยวคืนนี้ จะรีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับว่า ดูตามลูกศรก็คือเงินจำนวน 2,561 บาท 29 สตางค์จะเข้าบัญชี นะครับที่เราผูกไว้กับทางแอปโดยอัตโนมัติคืนนี้เงิน 2,500 จะเข้าบัญชีนะครับยินดีกับ Youpiker หลายๆคนด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของออเดอร์ที่เขา report มาผ่านหน้าจอมือถือของเรา นะครับใครที่ เข้าไปตั้งค่าให้มีการแจ้งเตือนเวลาที่เรามีออเดอร์นะครับเวลาที่เราช็อปหรือเราแชร์ออกไปแล้วมีคนช็อปสินค้า หน้าจอมือถือของเราก็จะ report ยอดหรือว่าออเดอร์ต่างๆมาให้ตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นของจริงครับดูเวลาก็ได้ข้างๆนะครับจะได้รู้ว่า real time ของเราเนี่ย ไม่ได้มโนนะครับเห็นไหมครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มทั้งนั้นเลยนะครับเป็นราคาที่เป็นปัจจุบัน เอาเป็นออเดอร์ที่เป็นปัจจุบันนะครับ โอเค นี่นะครับแอดมินก็แคปมาจากหน้าจอในแอปแล้วก็โพสต์ลงไปใน กลุ่มในกลุ่มไลน์เนี่ยเราก็จะมีคลิปสอนนะครับมีคลิปแนะนำเป็นคลิปของทาง บริษัท Youpik ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถส่งต่อให้กับสมาชิก FC หรือเพื่อนๆของเราที่สนใจอยากมีรายได้นะครับ ก็จะมีสอนวิธีการแชร์นะครับ คืนนี้นะครับบอกไว้เลยว่ามีข่าวดีแต่ว่ายังไม่ประกาศ เดี๋ยวแง้มๆนิดนึงว่าวันที่ 19 ถึง 21 ก็คือเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับ สินค้าแบรนด์ Unilever ครับ Super Brand ก็เอามาทำเป็น Youpik Choice ด้วยนะครับ ราคา 299 แถมให้กับ คอมมิชชั่นอีกคูณ 2 หมายความว่าถ้าวันนี้เราทำค่าคอมได้สัก 500 Youpik ก็จะบวกเพิ่มให้อีก 500 ก็คือคูณ 2 ครับ เท่ากับ 1,000 ยิ่งกว่านั้นยังมีคูปองยอดคำสั่งซื้อตั้งแต่ 650 บาทขึ้นไปนะครับ จะมีแถมด้วยนะครับ แถมฟรีนะครับ เป็นโลชั่นวาสลีน แล้วก็มีลำโพงของ Marshall ด้วยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะส่งในกลุ่มให้อีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ก็จะมีแถมฟรีนะครับจำนวน 300 รางวัลครับ เป็นโลชั่นวาสลีนนะครับสำหรับผู้ที่มียอดขั้นต่ำตั้งแต่ 450 ขึ้นไปนะครับ ยอดแชร์คือยอดออเดอร์นั่นเอง ต้องเป็นสินค้าที่อยู่ในหมวดของ Unilever เท่านั้นนะครับ เพราะว่าแบรนด์ Unilever เอามาจัดแคมเปญในนี้ก็คือแจกคูณ 2 ฉลองเปิดร้าน Unilever แล้วนะครับ แบรนด์ Unilever เข้ามาเปิดในแอป Youpik นะครับ เพราะฉะนั้นแบรนด์ต่างๆ เขามองเห็นแล้วว่าแอป Youpik เป็นแอปที่มีคนดาวน์โหลดเยอะแล้วก็มีการขยายอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นคนที่กำลังมองหารายได้ คนที่กำลังอยากทำออนไลน์ และได้เงินจริงๆทุกวันอย่าพลาดครับ วันนี้รีบโหลดแอปใส่รหัสคำเชิญ 26035 หรือใส่รหัสของคนที่แนะนำเรามา หลังจากนั้นกดเข้ามาช็อปสินค้าหมวด Unilever หรือหมวด 299 นะครับ 299 จะมีจนถึงสิ้นเดือนเท่านั้นนะครับ หลังจากสิ้นเดือนเมษาแล้ว ก็จะปรับเป็น 999 เหมือนเดิมปกตินะครับ แต่สถานะหรือสิทธิทุกอย่างก็ไม่ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ใช้ 299 ให้เกิดประโยชน์ นอกจากจะอัปเกรดตัวเองแล้วใช้ 299 แนะนำเพื่อนสร้างทีม เพราะ ถ้าเราสามารถเชิญเพื่อนโหลดแอปแล้วใส่รหัสของเรา นั่นคือรายได้ของเรา และถ้าเราสอนเพื่อนให้สามารถที่จะช็อปเป็นและเพื่อนแนะนำคนอื่นต่อไปอีกเรื่อยๆ นั่นก็คือรายได้มันจะไม่จำกัดครับ มันจะเพิ่มและขยายออกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นรายได้ของเราแตะ หลักหมื่นหลักแสนได้เลยนะครับ ง่ายๆไม่ยากนะครับ ก็เป็นสินค้าที่มีอยู่ในท้องตลาด และเป็นสินค้าที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เป็นแบรนด์ดังครับ เป็นแบรนด์ที่มีอยู่ในท้องตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยแอป Youpik เราก็เป็นแอปที่คัดเฉพาะสินค้าที่มีคุณภาพและร้านค้าที่จัดส่ง แบบไม่มีปัญหาให้กับเรา ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาในเรื่องของการกรองร้านค้าที่เข้าร่วมนะครับ เข้าร่วมกับแอป Youpik ร้านค้าไหนที่มาเข้าร่วมแล้ว ขาดประสิทธิภาพไม่รับผิดชอบ ไม่ตามและก็ส่งสินค้าไม่ตรงปกให้เราทางแอป Youpik จะเริ่มคัดกรองตั้งแต่วันที่ 19 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้น Youpiker หรือคนที่เข้ามาทำธุรกิจกับแอป Youpik จึงมั่นใจและก็หัวใจพองโตได้เลยนะครับ เตรียมที่จะรับคอมมิชชั่นและก็แชร์รัวๆรับเงินค่าคอมทุกวันรวยๆไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันครับว่าเงิน 2,561 บาทจะเข้าบัญชี และหลายๆคน Youpiker ทั่วประเทศไทยก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นพร้อมกันทั่วหน้าทุกคนนะครับ คืนนี้มาอัปเกรดให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ แล้วจะทำเป็นคลิปลง YouTube ให้ด้วยนะครับ ฝากให้ทุกคนติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยชื่อ Youpik Review ก็จะรีวิวเกี่ยวกับรายได้และวิธีการสร้างรายได้จากแอป Youpik ผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียว เท่านั้นก็สามารถทำให้คุณมีรายได้และรวยได้จริงครับ ส่วนคลิปนี้ ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคืนนี้ขอให้ทุกคนรวยๆนะครับ นอนหลับฝันดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ